สวัสดีค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต สอง ยินดีต้อนรับค่ะ
นายอำพล หันทยุง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สระแก้วเขต สอง กำกับดูแล กลุ่มกฎหมายและคดี และหน่วยตรวจสอบภายใน นายภานุวัฒน์ คุณเวียน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สระแก้วเขต สอง กำกับดูแล กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มพัฒนาบุคลากร และกลุ่ม ไอ ซี ที นายธนงศักดิ์ คงเจริญสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา กำกับดูแล กลุ่มอำนวยการ กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มนโยบายและแผน และกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา
ค่ะลำดับต่อไปขอแนะนำกลุ่มงานในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเรานะคะ กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มอำนวยการค่ะ
โดยมี นายพสุ ขุนหาร นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่ม งานสารบรรณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา งานอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม งานยานพาหนะ งานจัดระบบบริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา งานประสานงาน งานประชาสัมพันธ์ การประเมินส่วนราชการตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ เค อาร์ เอส งานควบคุมภายใน การสรรหาคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา กตปน เขตพื้นที่การศึกษา อนุกรรมการคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา อคกส งานสวัสดิการ สวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา งานพัฒนาคุณภาพการให้บริการจัดการภาครัฐ พี เอ็ม คิว เอ สี่จุดศูนย์ งานสารบรรณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จัดประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา
กลุ่มที่สอง กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ค่ะ
นางวันเพ็ญ อรัญ ตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชี ชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่ม การเบิกจ่ายเงินในระบบการบริหารการเงิน การคลัง ภาครัฐ สู่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส จ่ายเงินทุกประเภทผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online เบิกเงินอุดหนุนทั่วไป ค่าเช่าบ้าน ค่าพาหนะ ยุบรวมโรงเรียนในสังกัด เงินบำเหน็จบำนาญ เงินบำเหน็จรายเดือน จัดทำโปรแกรมระบบสารสนเทศในการติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำปี ระดับหน่วยเบิกเงินงบประมาณ และจัดส่งรายงานให้สพท.ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ อี จี พี จัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปี แผนการจัดหาพัสดุ และเปลี่ยนแปลงแผนการจัดซื้อจัดจ้าง ประกาศเผยแพร่แผนการจัดซื้อจัดจ้างในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง
กลุ่มที่สามกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาค่ะ
นางภานุรังสี ทาประเสริฐ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ประสานงานและส่งเสริมการจัดการศึกษากับสถานศึกษาทุกสังกัด หน่วยงานเอกชน หน่วยงานราชการต่างๆ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เอกชน และครอบครัว ให้สามารถจัดการศึกษาสอดคล้องกับนโยบายและมาตรฐานการศึกษา ปฏิบัติงานร่วมกับ หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เช่น กระทรวงต่างๆ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และมูลนิธิอื่นๆ งานความมั่นคงแห่งชาติ งานวิเทศสัมพันธ์ และงานโครงการแลกเปลี่ยนนักเรียนทุนระหว่างประเทศ งานคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค ไทย กัมพูชา ประสานการป้องกันและแก้ไขปัญหาการใช้สารเสพติด และส่งเสริมป้องกัน แก้ไข และคุ้มครอง ความประพฤตินักเรียน นักศึกษา รวมทั้งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบสารสนเทศยาเสพติดจังหวัด Narcotics Information System for Province Agency นิสปา ระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา Care and Trace Addiction in School System Cash System ส่งเสริมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในรูปแบบการศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย งานส่งเสริมกิจกรรม ประชาธิปไตย และวินัยนักเรียน งานสภานักเรียน ส่งเสริม พัฒนา สร้างความเข้มแข็งองค์กรสภานักเรียน เด็ก เยาวชน งานสวัสดิการ และสงเคราะห์นักเรียน งานศูนย์ความปลอดภัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สระแก้วเขตสอง การประสานส่งเสริมการศึกษากับทางศาสนาและทางวัฒนธรรม งานส่งเสริมกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด และผู้บำเพ็ญประโยชน์ ของสำนักงานลูกเสือ เขตพื้นที่การศึกษา สระแก้วเขตสอง งานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา พสน การประเมินสถานศึกษาและนักเรียนพระราชทาน งานส่งเสริมกิจกรรมแนะแนวในสถานศึกษา
กลุ่มที่สี่ กลุ่มนโยบายและแผนค่ะ คุณกวิตาทวาผักแว่น ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผนค่ะ
กลุ่มนโยบายและแผน งานจัดตั้งและเสนอของงบประมาณของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา การจัดสรรงบประมาณให้แก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา การจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี งานจัดตั้ง ยุบรวม เลิก การขยายชั้นเรียน และโอนสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การติดตามและรายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายและกลยุทธ์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การกำกับ ติดตาม และรายงานตัวชี้วัดตามกลยุทธ์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในระบบ อี เอ็ม อี เอส Electronic Monitoring and Evaluation System การประเมินคุณธรรมความโปร่งใส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ออนไลน์
กลุ่มที่ห้าค่ะ หน่วยตรวจสอบภายใน คุณณภัสสร สิงหชัย ผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายในค่ะ
จัดทำแผนการตรวจสอบภายในประจำปี แผนปฏิบัติการ ดำเนินการตามแผน ควบคุม กำกับ ติดตามการดำเนินงาน ให้คำปรึกษา แนะนำ กำกับดูแล และแก้ไขปัญหา ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยทุกคน รายงานผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สระแก้วเขต สอง ที่เกี่ยวข้องกับหน่วยตรวจสอบภายใน ตรวจสอบระบบการเงิน การบัญชี เกี่ยวกับการปฏิบัติที่ถูกต้องตามกฎหมายข้อบังคับ และมีความน่าเชื่อถือของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สระแก้วเขต สอง ตรวจสอบ ติดตาม ให้คำปรึกษา การรายงานระบบบัญชีสถานศึกษา ระบบ e-budget สรุปผลการตรวจสอบการดำเนินงาน วิเคราะห์ข้อเท็จจริง เปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่กำหนดไว้ และจัดทำรายงานการตรวจสอบ พร้อมข้อเสนอแนะที่เป็นข้อมูลเบื้องต้นในการเสนอผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น
กลุ่มที่ หก ค่ะ กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ คุณพรรณวิภาเทพขามค่ะ ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่ม ไอ ซี ที ค่ะ
กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร งานจัดทำแผนพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อการบริหาร งานพัฒนาข้อมูลระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารและการจัดการศึกษา การพัฒนาปรับปรุงและจัดการเว็บไซต์สำนักงาน เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลสารสนเทศ งานพัฒนานวัตกรรมและระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหาร งานพัฒนาเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อการบริหาร งานส่งเสริมการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา ดี แอล ไอ ที การพัฒนาปรับปรุงและประยุกต์ใช้โปรแกรมประยุกต์ Application Software การฝึกอบรมให้ความรู้ด้านข้อมูลสารสนเทศแก่บุคลากรและสถานศึกษาในสังกัด เช่น ระบบนักเรียนรายบุคคล ดี เอ็ม ซี ปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน สิ่งก่อสร้าง โอ บี อี ซี Access Big Data เอ เอ็ม เอส เอส ระบบบุคลากร งานประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ
กลุ่มที่ เจ็ด กลุ่มบริหารงานบุคคลค่ะ
นายณรงค์สมบูรณ์ ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล กำหนดตำแหน่งจัดสรรอัตรากำลัง จัดกรอบอัตรากำลัง เพื่อบริหารอัตรากำลังข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในสถานศึกษา และบุคลากรทางการศึกษาอื่น ตามมาตรา
สามสิบแปด ค วงเล็บสอง
สอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกตำแหน่ง งานย้ายผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รับโอนพนักงานส่วนท้องถิ่น และข้าราชการอื่น การเกลี่ยอัตรากำลัง การตัดโอนตำแหน่ง และอัตรากำลังของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตามเกณฑ์ที่กคศกำหนด จัดสรรเครื่องราชอิสริยาภรณ์ และเหรียญจักรพรรดิมาลา ให้แก่ข้าราชการในสังกัด งานเลื่อนเงินเดือนข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา งานจัดทำแฟ้มประวัติ กคศสิบหก หรือ กพเจ็ด ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา การจัดทำข้อมูลระบบบริหารทรัพยากรบุคคล เอช อาร์ เอ็ม เอส ดอท โอ บี อี ซี ระบบย่อยงานทะเบียนประวัติ การประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะ ว พี เอ ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ครู ศึกษานิเทศ จัดประชุม คณะ อคกส เขตพื้นที่การศึกษา
กลุ่มที่แปด กลุ่มกฎหมายและคดีค่ะ
นางสุจิต ขาวเรือง ตำแหน่งนิติกรชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มกฎหมายและคดี ส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาการมีวินัย และรักษาวินัย ดำเนินการสืบสวนเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียน ดำเนินการทางวินัย การตรวจพิจารณาวินัย การลงโทษ และการรายงานการดำเนินการทางวินัย ดำเนินการเกี่ยวกับการอุทธรณ์และการพิจารณาอุทธรณ์ ดำเนินการเกี่ยวกับการร้องทุกข์ และพิจารณาร้องทุกข์ ดำเนินการเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ดำเนินการเกี่ยวกับงานนิติกรรมและสัญญา คดีปกครอง คดีแพ่ง คดีอาญา และคดีอื่น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ดำเนินการป้องกันและปราบปราม การทุจริตและประพฤติมิชอบ ศึกษา วิเคราะห์ วิจัย จัดทำข้อมูล และติดตามประเมินผล เพื่อพัฒนางานกฎหมายและงานคดีของรัฐ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา นายเกรียงศักดิ์ เพ็งศรีโคตร ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษากำหนดขอบข่ายของข้อมูลด้านวิชาการ การวางแผนการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และการนิเทศการศึกษา งานส่งเสริมและพัฒนาระบบการนิเทศการศึกษา งานส่งเสริมสนับสนุน เครือข่ายการนิเทศของเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษา หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และชุมชน งานประสาน ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานศึกษาวิเคราะห์ วิจัยเพื่อพัฒนา ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน เรียนรู้และกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning งานนิเทศ ติดตาม ส่งเสริม และพัฒนาโครงการประเมินความสามารถด้านการอ่าน Reading Test อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง งานนิเทศ ติดตาม ส่งเสริม และพัฒนาโครงการโรงเรียนสุจริต และการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ Integrity and Transparency Assessment ไอ ที เอ ระดับโรงเรียน วัด และประเมินระดับชาติ ตามแนวทางการประเมิน ระดับนานาชาติ กลุ่มเป้าหมายเฉพาะ พิซซ่า จัดการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน Ordinary National Education Test โอ เน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ส่งเสริมและพัฒนาหลักสูตรต้านทุจริตของโรงเรียนในสังกัด งานพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการจัดการศึกษาส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษา พัฒนาสื่องาน ส่งเสริมพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษานำไปใช้และเผยแพร่ ส่งเสริมและพัฒนาโครงการโรงเรียนประชารัฐและโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล งานบริหารจัดการ พัฒนา ส่งเสริมโครงการศิลปหัตถกรรมนักเรียน จัดประชุมคณะกรรมการ กตปน เขตพื้นที่การศึกษา กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา
สวัสดีค่ะ คุณสุมาลีศรีสุคน ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ
งานส่งเสริมและยกย่องเชิดชูเกียรติ การคัดเลือกข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา และลูกจ้างตามโครงการต่างๆ เช่น ครูดีในดวงใจ ตามรอยเกียรติยศผู้มีอุดมการณ์ โครงการสพฐดีเด่น รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ข้าราชการพลเรือนดีเด่น การประเมินสัมฤทธิ์ผลในการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา และรองผู้อำนวยการสถานศึกษา การขออนุญาตให้นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางการศึกษา งานฝึกอบรม และลาศึกษาต่อ ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ทุกตำแหน่ง การปฐมนิเทศ ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่บรรจุเข้ารับราชการใหม่ การพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้ง เพื่อแต่งตั้ง หรือเลื่อน และแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ซึ่งรับเงินเดือนในระดับที่สูงขึ้น